สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิกานต์สุวรรณะ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาสังคมศึกษา รหัส หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ อ่า วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดในเรื่องของวัฒนธรรมสมัยใหม่ โดยหัวข้อเรื่องที่ได้เนี่ยก็คือเครื่องนุ่งห่มนั่นเอง เครื่องนุ่งห่มที่นึกถึงเป็นอย่างแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าที่เราสวมใส่กันในปัจจุบันนั่นเอง อ่ะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบก็คือเสื้อคลุม เสื้อยืด อ่า เสื้อยืดก็จะมีหลากหลายรูปแบบ oversize เสื้อยืดแขนกุด แขนสั้น แขนยาว กางเกงยีนก็ อ่า กางเกงยีนขาสั้น ขายาว หรือจะเป็นผ้าอื่นๆเนี่ยก็มีความหลากหลายใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูการแต่งกายสมัยก่อนนะคะ การแต่งกายสมัยก่อนจากในภาพนะคะ เราก็จะใส่เป็นโจงกระเบน เป็น อ่า สโลงที่มีลวดลายสวยงาม เป็นสบายหรือผ้าลูกไม้นะคะ แล้วก็เกิดคำถามที่ว่าเสื้อยืดที่เราใส่กันในทุกวันนี้เนี่ยมาจากไหน อ่ะ ทีนี้เนี่ยมันมีที่มาก็คือเสื้อยืดเกิดขึ้นมาจากการเป็นชนชั้นของทหารอเมริกันโดยกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาให้ใช้เสื้อเสื้อยืดมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม และมาแพร่หลายในหมู่กองทัพต่างๆช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยมันแพร่หลายในเรื่องของทหารใช่ไหมคะ แล้วคนทั่วไปเนี่ยเอามาใส่ได้อย่างไร ก็คือเมื่อดาราที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างมาลอนแบรนโดเนี่ยใส่เสื้อยืดมัดกล้ามที่รัดรูปเข้ากันกับ อ่า รูปร่างตัวเองนะคะ ทำให้โดนใจวัยรุ่นสมัยนั้นมาก เสื้อยืดจึงกลายเป็นวัฒนธรรมการแต่งกายแบบใหม่ของวัยรุ่น ที่แสดงถึงความเป็นกบฏในสังคม หรือแสดงออกถึงความคิดความอ่านที่เป็นอิสระจากคนอื่นทั่วไป แสดงตัวตนในลักษณะไม่ต้องการยึดติดกับกรอบความคิดทางสังคมแบบเดิมอีกต่อไปนั่นเองค่ะ อ่ะ เมื่อเสื้อยืดมีความสากลเนาะทั้งโลกแล้วเนี่ยเราก็ใส่เสื้อยืดกันแล้วใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเนี่ยเสื้อยืดก็เป็นที่นิยมของทุกกลุ่มเลย ทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะวัยรุ่นนั่นเอง จากในภาพเนี่ยเสื้อยืดก็สามารถใส่กับเสื้อผ้าได้หลายรูปแบบนะคะ จึงทำให้เป็นที่นิยมนะคะ จากภาพเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเสื้อยืดที่ใส่กันนั้นเนี่ยจะมีรอยยับนะคะ มีรอยยับง่ายเนื่องจากเสื้อยืดทำมาจากผ้าคอตตอนแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ จากรูปก็จะมีรอยยับใช่ไหมคะ อ่ะ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะผลิตโดยใช้ผ้าคอตตอนหรือผ้าฝ้าย ผลิตมาจากเส้นใยฝ้ายเป็นหลักทำให้ก่อนใส่เนี่ยเราจำเป็นต้องรีดทุกครั้งเลย โดยมีทั้งข้อดีและข้อเสียดังต่อไปนี้นะคะ ข้อดีของเสื้อยืดที่ทำมาจากผ้าคอตตอนเนี่ยก็คือผลิตจากเส้นใยฝ้ายธรรมชาติ สัมผัสนุ่มใส่สบาย มีความยืดหยุ่นสูง ไม่ร้อน สามารถระบายอากาศหรือความร้อนได้ดี ดูดซับเหงื่อเหมาะสำหรับผู้ที่ทำกิจกรรมกลางแจ้ง ทนต่อความร้อนสามารถซักด้วยผงซักฟอกก็ได้ รีดชุดที่อุณหภูมิสูงก็ได้ ทำให้ไม่ไหม้หรือหดตัวนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเรามีข้อดีแล้วเนี่ยเราต้องมาดูข้อเสียของเสื้อยืดผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันค่ะ เมื่อซักครั้งแรกเนี่ยผ้าคอตตอนก็อาจจะหดตัวได้ เมื่อซักผ้าคอตตอนบ่อยๆก็จะทำให้ผ้าเนี่ยยืดย้วยไม่เป็นทรงสีซีดและเก่าเร็ว อีกทั้งยังยับง่ายรีดยากอีกด้วย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนิยมใส่เสื้อยืดที่มีความหลากหลายอ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อมีความหลากหลายเนี่ยก็ต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวด้วยอ่ะเนื่องจากเสื้อยืดเนี่ยสามารถหาใส่ได้ง่าย สามารถ adapt ใส่เสื้อผ้าที่มีความเก๋ไก๋ตามที่สไตล์ที่ตัวเองชอบนั่นเอง จากในภาพเนี่ยก็คือตัวของดิฉันเองนะคะที่ ใส่เสื้อยืดที่มีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาก็คือ เสื้อยืดอันนี้นั่นเองอ่าเสื้อยืดนวัตกรรมใหม่ก็คือจะมีความหลากหลายทางรูปทรง เช่น oversize เสื้อยืดลายกราฟิก คอวี คอกลม แขนสั้น แขนยาว ซึ่งปัจจุบันมีเทคโนโลยีเข้ามาทำให้เสื้อยืดนั้นไม่จำเป็นต้องรีดในเวลาที่เราเนี่ยเร่งด่วนหรือใส่ไปเที่ยวนอกบ้านได้อย่างเก๋ๆก็คือเสื้อยืดแบรนด์ยืดเปล่านั่นเองอ่า เสื้อยืดแบรนด์ยืดเปล่าเนี่ยคะจากในรูปก็คือโฆษณาเลยว่าเสื้อยืดเนี่ยไม่ย้วยแน่นอนผ้านุ่มๆสีละมุนเวอร์นะคะเพียงแค่ตัวละหนึ่งร้อยบาทนั่นเองสีก็จะมีหลากหลายเห็นไหมคะอ่ะจากในภาพเนี่ยก็คือรูปของดิฉันเช่นกันก็มีลายกราฟิกสวยๆนะคะ อ่ะซึ่งเสื้อยืดเนี่ยมีเทคนิคการทอด้วยเส้นด้ายแบบพิเศษที่มักใช้กันในผ้าเด็กอ่อนทอแบบสองหน้า interlock ทำให้ผ้าเนี่ยทั้งนุ่มด้านในและด้านนอกด้วยเส้นด้ายคอตตอนผสมโพลีในอัตราส่วนหนึ่ง ต่อสองนั่นเองจึงทำให้ผ้าอยู่ทรงยับยากแบบไม่ต้องรีดระบายอากาศได้เป็นอย่างดี และข้อดีที่เป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อที่ดีก็คือมีราคาที่ถูกเพียงตัวละหนึ่งร้อยบาทนั่นเองมีหลายรูปทรงเหมาะแก่ทุกเพศทุกวัยบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกเปรียบเทียบกับแบรนด์ที่มีความนิยมดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นผู้บริโภคแล้วนะคะเราจึงเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตนเองและก็เหมาะสมกับเงินในกระเป๋าของเรานั่นเองนะคะก็คือทั้งถูกและดี เสื้อยืดแบรนด์ยืดเปล่านะคะ อ่ะ สินค้าของแบรนด์เนี่ยก็จะมีความหลากหลาย อ่ะ เสื้อยืดไม่ย้วยจากในภาพเนี่ยก็จะมีแขนสั้น แขนยาว สามารถ adapt ใส่กับเสื้อผ้าได้หลากหลายนะคะ ผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ดีค่ะ อันนี้ก็คือจากภาพผู้ใช้จริงก็คือดิฉันเองสะดวก ถูกและดีเหมาะสมกับเงินในกระเป๋าอย่างนักศึกษาอย่างเราๆอย่างมากเลยนะคะ